สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำร้านอาหารไทยที่มีกุ้งเผาตัวใหญ่มาก บรรยากาศบ้านไม้วินเทจริมน้ำวิวพระอาทิตย์ตก ร้านนี้ชื่อ Siam 77 เป็นร้านเด็ดของเมืองนนทบุรีนะครับ ร้านอาหารไทยแท้เก่าแก่ location จะอยู่ใต้สะพานพระราม 5 ถ้ามาจากฝั่งติวานนท์ไม่ต้องขึ้นสะพานนะครับ จอดรถใต้สะพานตรงทางยูเทิร์นแล้วก็โทรเบอร์นี้ครับ เดี๋ยวเขาจะมีบริการรถตุ๊กๆมารับไปส่งถึงหน้าร้านเลย หรือใครอยากจะออกกำลังกายเดินเข้าไปก็ได้นะครับ หรือใครจะขับรถเข้ามาก็ได้นะครับ ข้างในมีที่จอดรถขับเข้ามาในซอยพิบูลสงคราม 13 แยก 4 แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าซอยแคบมากวิ่งสวนกันไม่ได้ ถึงทางเข้าจะแคบแบบนี้แต่ขอโทษนะครับ คนเต็มร้านทุกวัน ส่วนใหญ่จะมีแต่ลูกค้าประจำทั้งนั้นเลย นี่คือตัวบ้านจริงๆนะครับ เป็นบ้านริมน้ำที่เขา renovate ทำเป็นร้านอาหาร บรรยากาศก็จะร่มรื่นเข้ามาแล้วก็จะชวนให้หวนรำลึกถึงความหลังย้อนไปยุค 80-90 เลยแหละครับ ร้านจะมี 2 ชั้นนะครับ ชั้นบนก็จะมีข้าวของเครื่องใช้เก่าๆ รูปภาพเก่าๆ โปสเตอร์หนังไทยสุดคลาสสิก ที่นั่งตรงนี้ก็จะมองเห็นวิวแม่น้ำชัดเจนนะครับ แต่โซนที่ popular สุดๆเนี่ยคงจะเป็นศาลาริมน้ำตรงนี้แหละครับ เพราะจะเห็นวิวแม่น้ำแบบเต็มๆไม่มีอะไรกั้นเลย มาดูเมนูอาหารกันดีกว่าครับ ที่นี่เป็นร้านอาหารไทยที่มีรสชาติต้นตำรับ สืบทอดความอร่อยมาจากในรั้วในวังกันเลยทีเดียวครับ และสิ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยก็คือนี่ครับ กุ้งแม่น้ำแท้ตัวใหญ่ๆครับ ใหญ่มาก มาที่นี่ถ้าไม่ได้กินกุ้งแม่น้ำเหมือนมาไม่ถึง เอาง่ายๆนะครับ บางคนมากินกุ้งอย่างเดียว คนดังดารานักการเมืองนักธุรกิจก็มาติดใจกุ้งเผาร้านนี้นะครับ เคยขายได้ peak สุดเนี่ยวันละเกือบ 300 ตัว นี่เป็นกุ้งแม่น้ำขนาดประมาณ 2 ตัวโลนะครับ ราคาขายขีดละ 200 เป็นกุ้งไทยครับ ไซส์ก็เกือบเกือบเท่าแขนพี่เขาแล้วนะครับ เล็กกว่านี้ก็ไม่เอามาขายครับ กุ้งเผาที่นี่จึงเป็นไซส์นี้ทั้งหมด และเขาก็จะพิถีพิถันกับกุ้งเผาเป็นพิเศษครับ ได้กุ้งมาแล้วก็ต้องเอามาทำการตัดแต่งก้าม ตัดขาตัดหนวดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ผ่ากลางนะครับ ทุกคนเห็นมันที่หัวไหมครับ เป็นมันกุ้งแท้100%บางคนเวลาเห็นมันกุ้งล้นๆเนี่ยอาจจะมีคำถามว่าเอ้ยมันคือมันกุ้งแท้หรือเปล่า แท้แน่นอนนะครับกรรมวิธีการย่างก็จะเป็นเทคนิคเฉพาะของที่ร้านครับ คนย่างก็จะต้องเก่งในเรื่องของการควบคุมไฟ แรก ๆเขาจะย่างโดยใช้ไฟอ่อนรุมๆให้เนื้อมันสุกก่อนนะครับ ย่างเตาถ่านปิดฝาไว้แบบนี้ประมาณ 5 นาที เนื้อเขาก็จะย่างให้สุกบนเตาเนี่ยประมาณ 70-80%เท่านั้นเอง เพื่อให้กุ้งมีเนื้อสัมผัสที่นุ่มเด้ง แล้วก็ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับจะใช้ไฟประทุหรือไฟแรงไล่มันที่หัวกุ้งให้สุก 100%ในขั้นตอนนี้ก็จะขจัดความคาวของกุ้งให้หายไปเลย เหลือแต่ความหอมขั้นสุดของมันกุ้งเผานะครับ แล้วเนื้อก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้ ส่วนก้ามก็ย่างเสิร์ฟมาพร้อมกันเลยครับ เป็นกุ้งเผาที่อลังการมาก ส่วนเมนูอื่นๆก็ตามนี้ครับจัดมาเต็มโต๊ะเหมือนเดิม แต่ต้องมากินกุ้งกันก่อนนะครับ กุ้งเผาต้องกินตอนร้อนๆจะอร่อยที่สุด มันกุ้งนี่คือแบบล้นทะลักมากไหลเป็นลาวาแบบนี้เลย เราก็เอามาราดข้าวเลยนะครับ แล้วก็เนื้อกุ้ง top ลงไปแบบนี้ เป็นข้าวโคตรกุ้งแกะนะครับ กุ้งตัวเดียวปิดข้าวมิดเลยครับ แล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป โอ้โห ช็อตนี้คือแบบน้ำลายแตกแล้วนะครับ ความฟินอย่างแรกคือเนื้อกุ้งดีมาก ตักเข้าปากคำแรกที่เคี้ยวเลยเนี่ย เหมือนเนื้อกุ้งมันเด้งสู้กลับมานะครับ มันสุกกำลังดี เป็น texture ที่ perfect มากๆ แล้วก็มันกุ้งเยอะสะใจครับกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เขาจะใช้พริกสดทำสดใหม่ได้กลิ่นหอมเผ็ดฉุนพริกขี้หนูสวนขึ้นจมูกเลยนะครับแล้วก็เปรี้ยวจากมะนาวแท้น้ำจิ้มเด็ดมากเป็นกุ้งเผาที่ท้าพิสูจน์เลยว่าเด็ดจริงๆครับนอกจากกุ้งเผาแล้วก็จะมีกุ้งแม่น้ำทอดเกลือไซส์ก็จะย่อมลงมาหน่อยนะครับจานนี้400 บาทก็เป็นอีกเมนูที่เราชอบมากรสชาติมันก็จะแค่เค็มๆหอมมันกุ้งแต่เนื้อกุ้งสดเด้งอร่อยแบบไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากนะครับต่อมาเป็นกระพงคั่วพริกไทยดำราคา480 บาทนะครับเป็นเนื้อปลากระพงทอดชิ้นโตผัดกับเครื่องกระเทียมพริกไทยกรอบๆอันนี้เป็นกับแกล้มกับเครื่องดื่มเย็นๆดีมากนะครับต่อมาเป็นแกงกะทิใบเหลียงกุ้งสดนะครับราคา250 บาทเป็นแกงโบราณที่รสชาติจะออกหวานนำนิดนึงหอมกะทินะครับแล้วก็มีใบเหลียงมันๆแล้วก็ยอดมะพร้าวเพิ่มความอร่อยรสชาติแบบโบราณโบราณดีครับแกงเขียวหวานเนื้อปลากรายนะครับ280 บาทใช้เนื้อปลากรายแท้ที่มีความเหนียวแน่นหนึบแกงเขียวหวานรสชาติเข้มข้นหอมเครื่องแกงแกงป่าไก่บ้านนะครับ250 บาทเครื่องแกงป่ารสชาติเผ็ดร้อนเข้มข้นด้วยสมุนไพรทั้งกะเพราพริกไทยอ่อนกระชายใบมะกรูดแกงป่าก็ต้องกินร้อนๆจะอร่อยมากนะครับเขาเลยเสิร์ฟในหม้อไฟแบบนี้อันนี้เป็นแกงเหลืองปลากระพงหน่อไม้ดองนะครับ480 บาทหม้อนี้เอกลักษณ์เป็นแกงส้มใต้แบบชัดเจนเลยทั้งหน้าตาและรสชาติที่จัดจ้านนะครับปลากระพงกับหน่อไม้ดองก็จับคู่แล้วเข้ากันดีมากปลาทับทิมผัดพริกสด320 บาทนะครับอาหารที่นี่เขาจะเสิร์ฟจานใหญ่ปลาส่วนมากก็จะแล่เนื้อมาให้แล้วนะครับผัดฉาปลาคังทอด350 บาทนะครับจานนี้ก็จะผัดแห้งๆเผ็ดๆหน่อยใส่กระชายมะเขือเปราะมะเขือพวงแล้วก็มีใบมะกรูดพริกไทยอ่อนโหระพาเครื่องเยอะดีครับสตอผัดพริกเหลืองกุ้งนะครับราคา300 บาทแล้วก็จานนี้เป็นยอดมะพร้าวผัดกุ้งราคา220 บาทนะครับเครื่องดื่มของหวานที่นี่ก็จะจัดเต็มเช่นกันแตงโมปั่นเฉาก๊วยลำไยนะครับน้ำมะพร้าวขนมของหวานถ้าใครยังไหวเนี่ยแนะนำเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะครับอร่อยมากข้าวเหนียวมูนหอมมันมะม่วงหวานฉ่ำยิ่งเย็นคนยิ่งเยอะครับมาดูพระอาทิตย์ตกกันช่วงค่ำคืนก็ยังมีดนตรีสดด้วยเจ้าของร้านก็น่ารักเป็นกันเองมากนะครับก่อนกลับอย่าลืมซื้อขนมทองพับติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะครับเป็นสูตรของทางร้านทำเองกรอบอร่อยขายดีมากเป็นร้านที่ควรมาด้วยประการทั้งปวงอยู่นนทบุรีนี่เองนะครับถ้าให้ดีแนะนำโทรจองกันมาก่อนร้านSiam 77นะครับเปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนครัวปิด 4 ทุ่มครึ่งนะครับพิกัดและรายละเอียดดูเพิ่มเติมในคอมเมนต์วันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อ่ะยกมา
เก็บหน้าด้วย
ได้เลยนะ
กินเลย
<laughs>
ให้กินขนาด
กุ้งกระดาษ